สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องดีเดย์ Channel นะคะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้เนาะนะครับผมเราก็อ่าเป็นธุระให้พี่นัทเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมมีเข้าอย่างก็
กระยาศาสตร์
กายาศาสตร์นะครับผม <laughs> เข้ากายาศาสตร์เนาะ
ค่ะ เพราะว่าพี่นัทไม่สบายเนาะนะคะ
ครับผมเราก็เป็นธุระให้พี่นัทอ่า
แล้วก็ไปต่อยอดกฐินด้วย
ครับผมแม่นแล้วนะครับผมพี่นัทฝากอ่ามาทำบุญด้วยเนาะครับผมทำบุญที่วัดควนบุญเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับผมแล้วก็มีข้าวกายศาสตร์นะครับผม
ค่ะ ค่ะ ไป เรา
ครับ
เดินทางกันเลย
แม่นแล้ว
ไม่แล้วนะคะ
นะครับผมแต่ว่าเราก็ค่อยๆไปเนาะชมวิวไปด้วย
ชมวิวด้วยเนาะนะคะ ไปไปเนาะนะคะ เดี๋ยวกายศาสตร์ฟุ้ง <laughs> เดี๋ยวกายศาสตร์จะกระโดดลงรถนะคะ
อ่าเราก็เดินทางไปวัดควนบุญกันเนาะนะครับผมด้วยน้องปังๆเรานี่นะ
ค่ะนะคะ น้องปังปังนะคะ
ครับผม
ปัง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 อ่ะ ไปเลย อ่า
สวัสดีครับนะครับผมตอนนี้เราก็มาถึงเนาะนะครับไอ้สามแยกควนบุญเนาะนะครับผม
สามแยก ค่ะนะคะ
ครับรถรถ ครับผมเดี๋ยวเราจะอ่าเลี้ยวรถเนาะนะครับผม
นะคะ
ต้องไปตามทางเพื่อนนะครับผมลักไก่ไม่ได้
ค่ะ
เดี๋ยวรถเหยียบบักแอลเนาะ
ลักไก่เดี๋ยวโดนตำรวจจับนะคะ ลักไก่ลักเป็ดมาสั่นคนละอย่างเนาะนะ ตอนนี้ก็
อยากอายเพื่อนอยู่ได้เนาะขอหาลักไก่
เนี่ย อ๋อ ก็จะมีน้องรถไถเดินตามไปนะคะ มาแล้ว
นะครับผมตอนนี้เราก็จะแวะทำธุระให้พี่นัทก่อนเนาะ
อ่า ค่ะนะคะ
นะครับผมเพราะว่า ว่านนะครับผมไม่มา จะมาหา
ดูรถข้างหลังเลยนะ
เลี้ยวอยู่
ค่ะ แล้วก็ต้องเคารพกฎจราจรนะ เอฟ ซี เนาะนะคะ บ่มีรถเราก็ต้องใช้เครื่องไปทางไหน
อยู่ไหมเอ่ยนะครับ
ตอนนี้ก็มาถึงบ้านพี่ดำแล้วนะคะเนาะนะคะ ตามที่พี่นัทวานบอกเนาะให้พี่ดำไปหานะคะ เรียกสิดีเดี
มีใครอยู่ไหมครับ พี่ดำ
อ่ะมาแล้ว สวัสดีครับ
อ่า พี่นัทบอกให้เข้าไปหาหน่อยวันนี้
ฮะ
เข้าไปหา
เมื่อยผมมีรถไป
มา
ผมเลย โอ้ยพี่เวทนะ
อ่า
อืม
ก็ที่เข้าไป
แล้วเราจะคุยเรื่องอะไรล่ะ
หือ
เรื่องเรื่องเรื่องเก็บเล็กนี่แหละ
เดี๋ยวมาได้ใส่กันนี่
จะไปวัด นี่ก็จะไปวัดนะคะ เอฟ ซี นะคะ เราก็จะมาเดินทางจะไปวัดเนาะพอดีนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสามแยกนะคะกวนบุญนะคะ
แต่ว่าเขาไปหาเราเลย
นะคะพี่นัทได้อ่าวาน้องเนาะฝากแวะบอกช่างดำให้เข้าไปหานะคะ วันนี้นะคะ เราก็เลยอ่ะเป็นธุระให้พี่ ได้เนาะมันเป็นทางผ่านนะคะ เอฟ ซี นะคะนี่ทางผ่านนะคะ ทางผ่านไปทางวัด
เข้าใจไหมครับดูแล้วนะ
กวนบุญนะคะ
เราจังไดเราจะไปคุยกันกับเรา
อ่ะ นะคะ เห่าอะไรเห่าอย่างเจ้า โอ้
เชื่ออยู่ หนูมีรถน้องชายขนาดจักรยานมันก็ยังขนไปเบิด
อ่าน่ารัก <laughs> น้องชายน่ารัก
นี่มันชาติบ่เข้า
อ่ะอ่าฮะ
การห่วงเบื้อง
รอก่อนเนาะ ไป
เอาละตามนั้นพี่
ตามนั้นนะคะ
ครับผม
ค่ะนะคะ ไปเราเดินทางกันต่อนะคะ ไปวัดกวนบุญนะคะ อือ
เขาเจ้าก่อแล้วหรือว่าจะ
กำลัง
กำลัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
กำลังจะแล้ว
อ่า
กำลังจะแล้ว
อ่า
แมน
กำลังจะได้ขึ้นนี่
อ่า ละตามนั้น
<laughs> ตามนั้นตามนั้น
<laughs> แล้วที่ให้ไปออกกันนี่นะนี่เนาะ
อ่าจ้า
อ่า
<laughs> อ่านะคะ อ่า บางทีเราก็ต้องรักไก่บ้างเนาะ ถ้าย่อนไก่ไก่มันไก่พูดนั่นดีๆไปที่วัดกวนบุญกันเลยค่ะ ตอนนี้นะ เอฟ ซี นะคะ เดินทางเลยนะคะ ต่อนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงวัดกวนบุญแล้วนะคะ เราเข้าด้านหลังนะคะ เอฟ ซี เนาะด้านหน้า น่าจะเต็มนะคะ ค่ะนะคะรถรถเยอะค่ะวันนี้รถเยอะนะคะ พร้อมกับข้าวกระยาศาสตร์นะคะ ไปกันเลยนะคะ
น่าขึ้น
ขึ้นเลย
น่าปีน
เดินไป ไม่มีทางขึ้นใช่ไหม มีมีมีเดินไปอีก กลัวเนาะนะคะถ้าเราจอดรถไว้โค้งนะคะ อันตรายนะคะ เดี๋ยวรถหายไปกับกับโค้ง นี่เราจะขึ้นขึ้นขึ้นวัดด้านนี้เนาะทีเดียว
เราก็พอลืมมองนะครับ แต่ทำขึ้นไปนะครับผมไต่เขา สวัสดีทั้งสามท่านนะครับ สวัสดีป้าพระพาดานะ
ก็ต้องไปที่ แม่หมอหอมอยู่ก่อน
เราเข้าไป
ค่ะนะคะ เอาข้าวกายศาสตร์ไปให้แม่หมอหอมตามที่พี่นัทบอกเนาะนะคะ
โอ้ แต่ให้พี่ไปตอนไหน
ยังยัง ขึ้นไปเลย เอามาข้าวกายศาสตร์มานี่ อ่ะ ค่ะ <laughs> ถึงแล้วนะคะ
ก็มีลงเลย
หาแม่บอกหอมกันดี หาแม่บอกหอมก่อน
ไม่นี่แหละ แม่อยากต้อนรับเด็กตัวนี้
ค่ะ
แม่อยากต้อนรับเด็กตัวนี้
ค่ะอันแม่แม่บอกหอมอยู่ใส่
ฮะแม่หอมอยู่ข้างใน
เพื่อนบอกว่าให้แม่บอกหอม ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณแม่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
อยู่ในวัดเลยบ่
ขึ้นรถ อันนี้เสียมา
เลสเนจังอุทังปัจจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัน ติอายุวันโน สุขัง ภาลัง กาเล ตทันติสปัญญาวทันโย เวสมัญชลากาเลนะทินนังอริเยโสจุปุเตสุตันติสุเวมนิ
ตอนนี้นะคะ แม่ฮันนี่ก็ได้เอาไปให้แม่มาหอมให้เราเนาะนะคะ เพราะว่า อ่าเพื่อนรับพรอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ฮันนี่มากๆค่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
สิ